สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนนะคะมื้อนี้ตื่นเช้ามาฝนตกมื้อนี้ไอเดือนกุมภาวันที่สิบห้าแล้วพี่น้องวันที่สิบสี่บ่ทายดอกวาเลนไทน์เข้าเจ้า ผู้มีครูผู้เจ้าของบ่มีครูเนาะพี่น้องก็ทายแถวนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวมาสิพาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้ารอบบ้านเนาะพี่น้องเนาะมามาเบิ่งนำกันค่ะ นี่ค่ะ พาย่างไปเรื่อยๆนี่ นี่สวนดอกไม้ สวนดอกไม้สวยๆเนาะค่ะคอยเบิ่งไปเรื่อยๆ อันอยู่ซื่อๆว่างๆก็จัดสวนไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะสวนดอกไม้ ดอกไม้เพิ่นกำลังงามเดี๋ยวนี้ก็ บ่ค่อยได้ขายแล้วค่ะ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะก็ปลูกไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยๆก็พอได้ขายอยู่ นี่บรรยากาศบ้านสวน พาเบิ่งสาๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ไอ หนุมานพระพลา ว่าได้ขายก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องก็ปลูกสวยงามไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ พาชมไปเรื่อยๆ นี่แนวใดพอตกแต่งได้ก็ตกแต่งสวยบ่สวยก็สวยเจ้าของมีความสุขอยู่ในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ดูสาวน้อยสาวน้อยบ้านนานี่เนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยเพิ่นก็บ่ออกไปไสพี่น้องไอ้เปิดกรงไว้เพิ่นก็เข้ามาคือเก่า นี่ล่ะความสุขของฉัน ความสุขที่ได้อยู่กับพวกเขาพี่น้อง เออเป็นญาติกันกิน เพิ่นก็บ่ออกไปเด้อพี่น้อง เพิ่นก็สิอยู่จังซี่ล่ะเอาข้าวให้กินเอาน้ำให้กินแล้วก็อยู่ นี่คือความสุขไปวันๆค่ะ เลี้ยงเพิ่นตอนนี้น้อยพุ่นเพิ่นก็อยู่จังซี่ล่ะ นี่ค่ะพายางเบิ่งไปเรื่อยๆ นี่กระปลูกสวยงามไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เย็นหูสบายตาเย็นตาสบายใจ นี่ นี่ค่ะ มันก็สวยงามค่ะพี่น้อง มี ต้นนี้ฝนตกจนว่าน้ำท่วม น้ำท่วมน้ำท่วม นี่ค่ะ มาสิพาเบิ่งบักนัด อันนี้นกน้อยนำโชคนกน้อยสีแดงเพิ่นกับ มีความหมายว่า เพิ่นสิออกปีละเทื่อเด้อพี่น้องถ้าเพิ่นมี ถ้าคนมีโชคเพิ่นก็สิออกสวยงามเจ้าของเก่าเพิ่นเพิ่นปลูกเพิ่นบ่ออกดอกไหมพี่น้อง คอยเอามาซื้อมานำเพิ่นก็ออกดอกเนาะพี่น้องเนาะ บักนัดต้นนี้ปลูกมาสามปีแล้วพี่น้องสามสี่ปีแล้วพี่ใหญ่เพิ่นเอามาให้ปลูก นี่ มื้อนี้เพิ่นก็ออกดอก ออกผล ก็คือบักนัดสวยงามเนาะพี่น้องเนาะนั่นเห็นบ่ เพิ่นก็สวยงาม ปลูกประดับบ้านค่ะปลูกประดับบ้านสงสัยสิมีโชคอีกแล้วนี่สามปีแล้วเพิ่นบ่ออกดอกออกผลหัวก็ออกพี่น้อง อันนี้ก็สิพายางเบิงสวนผักเนาะพี่น้องเนาะฝนก็ตกลิ้น เดี๋ยวยางมาเบิงทางนี้จักหน้อยพี่น้อง นี่เจ้าเบิง แบคโครัสข่อยแบคโครัสข่อยงามใกล้ท่วมหัวข่อยเลยเด้อพี่น้อง ตะกี้ว่าแม่นเพิ่นสิบ่งามเด้อพี่น้อง บัดนี้จังไรเอามา ปลูกใส่ท่อแล้วว่างามขึ้นงามขึ้นค่ะ นี่เห็นบ่ ต้นต้นสีดำนี่แบคโครัสบอนนายนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าต้นนั่นน่ะเป็นแบครันเนอร์ก็สวยคือกันพี่น้องออกสีเขียว ดำเขียวเข้มพี่น้องอันนี้ อันนี้ดำธรรมดาเนาะดำปื้อ บัดนี้ก็สิมีแบล็กเมจิก กลุ่มนี้เป็นแบล็กเมจิกเพิ่นก็สีดำเลยพี่น้องดำสวยงามคือกันดำคนละอย่างเนาะพี่น้องก็งามไปคนละอย่าง อันนี้ก็มองนั่งเล่งชมวิวเนาะพี่น้องก็อยู่ในบ้านเจ้าของนี่แหละมีความสุขดีพี่น้อง บ่จำเป็นต้องออกไปทางอื่นเลยอยู่บ้านเจ้าของ ก็นั่งเบิ่งต้นนั่นต้นนี่ผู้ใดบ่สุขก็สุขเจ้าของนี่แหละพี่น้องนี่ นี่ อันนี้ก็ แบล็กเมจิกเด้อพี่น้องนี่ อันนี้แบล็กเมจิกอะ คือกันค่ะแบล็กเมจิกแต่ว่าอันนี้เพิ่นอยู่โฮมแน่เพิ่นก็สิออกสีเขียวแน่เนาะพี่น้องเนาะ กะต้นไม้อันใดสวยงาม ก็ปลูกไปอันนั้นสีหกจักน้อย <laughs> อันนั้นมาเก็บของเนาะพี่น้องเนาะ กะย่างเบิ่งไปเรื่อยๆดอกนี่กะตะกี้กับเพิ่นกะงามงามกับปลูกไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องปลูกไว้ยังบ่ทันได้ ไอ้ปลูกไว้เรื่อยๆบ่ทันได้จัดสวนให้มันงามดอกเนาะพี่น้องเนาะกะว่า ฟังนู่นฟังนู่นเบิ่งเด้อพี่น้องสิถมดินขึ้นแล้วก็จังสิเอาเพิ่นปลูกลงดิน เพิ่นปลูกลงดินแล้วก็จังสิได้กลับเมืองนอกเนาะพี่น้องเนาะมามาเบิ่งสวนผัก ต่อค่ะ อันนี้ดอกเทียนเพิ่นก็สิมีหลายสีเนาะพี่น้องเนาะ ฝนกระตกก็ต้องถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเพราะว่า บรรยากาศเพิ่นดีมากเลยค่ะถ่ายแสงแดดเพิ่นสิบรรยากาศพอดีปานใดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ฤาษีผสม สวนนี้ปลูกทั้งดอกไม้ปลูกทั้งผักปนๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะเศรษฐกิจพอเพียงของ madam mem sweden เนาะพี่น้องมาอยู่ เมืองไทยเฮากับปลูกค่ะ ก็งามเจ้าของล่ะผู้ใดบ่งามก็งามเนาะพี่น้องก็เบิ่งไปน้ำกัน มาค่ะย่างเบิ่งสวนผักน้ำกัน นี่ค่ะ เพิ่นก็สิมีหลายสี อันนี้ก็บักพริกเด้อพี่น้องก็สิดกจักหน้อย ดกอยู่เด้อพี่น้องบักพริก <laughs> ได้กินอยู่เด้ปลูกเพราะได้กินเจ้าของค่ะ ข้าวโพดอันนี้เพิ่นก็เริ่มออกแล้วพี่น้องที่แรกเอามาให้หนูกินค่ะ บัดนี้ก็เลยอันเอาเศษ เอาเศษขี้หนูเพิ่นมาใส่บักพริกเนาะพี่น้องฮะเฮาก็เฮ็ด ปุ๋ยในโตค่ะ เพิ่นก็ได้เป็นข้าวโพดได้เป็นข้าวโพดแล้วก็สิเอาให้หนูกินต่อค่ะหนูกินบ่หมดก็เอามาปลูกอีกค่ะ อันนี้ก็ปลูกบักฮุงแซมน้ำบ่ได้ปลูกดอกพี่น้องปลูกแต่ปีแรกบัดนี้ปีต่อไปก็ เพิ่นขึ้นเองเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บอนเขาก็เอาลงดินแหน่จังน้อยกะ อันนี้หญ้าเอ็นยืดสมุนไพรหญ้าเอ็นยืดเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาจากประเทศสวีเดนเอามาแพร่พันธุ์ปลูกไปเรื่อยๆพี่น้อง นั่นค่ะ มีทั้งบอนสีกะประดับไปเรื่อยๆ บักมี่ก็เริ่มหน่วยใหญ่แล้วตัวนี่พาพี่น้องเบิ่งบักมี่ก่อน บักมี่เขาได้กินหน่วยนึงแล้วเด้อแต่ตาพอเอามาปลูกให้ สิค้ำเบิ่งเพิ่นอีกอยู่ว่าเพิ่นสุกบ่เนี่ยบัดนิ่มนะพี่น้องจักหน่อยก็สิเอาบักมี่ลงเด้นี่บักมี่ก็นิ่มแล้ว นี่ค่ะบักมี่ก็สุกเพราะบักมี่ นี่ค่ะหอมแล้วพี่น้องหอมแล้ว เดี๋ยวสิมาตัดบักมี่บาดนี้ นี่ค่ะ อันนี้ผักกระแยงค่ะผักกระแยงเอามาปลูกเอาน้ำเพิ่นมากระถางหนึ่งมาปลูกค่ะบัดนี้เพิ่นก็งามก็ได้ขายอยู่มื้อละสี่สิบห้าสิบอยู่พี่น้องตัดให้แม่ค้าตลาดเนาะ ก็ปลูกไปเรื่อยๆมาเบิ่งผักแขวเลื่อยค่ะ ผักเกษตรก็ปลูกกินเองเด้อผู้ใดว่าเชยก็สร้างเพราะว่า อยู่เมืองนอกมันซื้อกินมันแพงพี่น้องอันนี้มันอาจปลอดสารเนาะค่ะ ผักเกษตรกับปลอดสารอันนี้ผักแขวเลื่อยกับพ่อได้ตัดขายยามมื้อเช้าพี่น้อง นี่ พ่อได้ตัดขายยามมื้อเช้า อันนี้สมุนไพรหญ้าเอ็นยืดอันนี้ผักแขวเลื่อยเนาะพี่น้องเนาะพ่อได้ขายยามมื้อเช้า อันนี้ผักเกษตรที่ว่าข่อยปลูกกินเองเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งทางพี่ค่ะนี่ค่ะผักกระแยงเพิ่นก็งาม กระปลูกไว้อย่างละนิดละน้อยบ่หลายค่ะเพราะว่าปลูกกินเองขายแน่ ใบกะเพราก็พอได้ขายค่ะกะเพราก็พอได้ขายสะระแหน่มีทุกอย่างแหละพี่น้องก็อย่างละนิดละหน่อยเนาะ ผุ่นผักอัน อิหยังก็หัวคิงไข่ข่อยเนาะพี่น้องเนาะ ผักแคเลยถ้าเพิ่นเป็นดอกมากกับวานพี่น้องพุ่นเพิ่นกำลังขึ้นใต้ต้นมะเงาะเนาะพี่น้องเนาะก็บ่อึดผักกินหรอกค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นเทียนเพิ่นอีกคนละสีเนาะพี่น้องเนาะนี่ สีนี้ก็สวยค่ะ อันนี้ผักซี่ล้อมเด้อพี่น้องนี่ขอพันธุ์เพิ่นมาปลูก ขอมาปลูกต้นหนึ่งแพรบักหลายก็พอได้ขายค่ะก็ได้ขายทุกอย่างค่ะ ก็ เห็นจังซี่ก็ได้ตัดสู้เช้าพี่น้อง ตลาดเช้าอัน ข่อยนี่ละตัดยามมื้อเช้าเพิ่นก็ขายยามมื้อแลงเนาะ นี่ย่างมาเบิ่งต้นเทียนต้นนี้ มาสร้างงามแท้พี่น้อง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 เบิ่งซอยข่อยในต้นเทียนข่อยงามค่ะ นี่ค่ะ กสิพาเบิ่งรอบสวนไปเรื่อยๆค่ะนี่ค่ะ พามาเบิ่งทางพี่อีกพี่น้อง ย่างย่างลัดโคกลัดปลา มาเบิ่งทางพี่ เบิ่งใต้ต้นมังคุดเนาะ อันนี้ขิงข่าตะไคร้ใต้ต้นมังคุดข่อยก็สิปลูกแบบว่า ดอกไม้เสริมแน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ปลูกดอกไม้ให้เพิ่นงามเสริมไปแน่ ทางพุ่นกับปลูกไว้ยังบ่ทันจัดสวนค่ะเพิ่นก็สิหกจักหน่อย บ่ทันจัด เพราะว่าบ่ทันได้ถมที่บ่ทันได้จัดหยังเนาะพี่น้องเนาะ นี่มาเบิ่งอันนี้นำ เพิ่นบ่ทันเห็นสักกะลามิดเนาะ อันนี้บอนสักกะลามิดเพิ่น นี่ค่ะ ย่างเที่ยวค่ะย่างเที่ยว อันนี้สักกะลามิดสวยงามค่ะ อันนี้สหเดชาพี่น้องสหเดชาสีขาวๆนี่เนาะ สหเดชาอุ้ยบอนช่วงนี้สวยเด้อพี่น้อง พูดน่ะ สวยงามข่อยกระปลูกไปตามภาษาข่อยละพี่น้องเนาะ นี่ค่ะถ่ายมุมนี่ค่ะ มุมนี้เป็นมุมพักผ่อนค่ะเอ้ามันหยังเนาะนี่กองก้นกูดจูดอยู่พี่น้องเอ้ย อีหยังข่อยเฮียอีหยังข่อยล่ม ว่าจังไดอ้าวไปล่มตะเหิงกูพี่น้อง มือว่านนั่นฝนตกแห้งกับบ่ได้ย่างเบิ่งเพิ่น นี่ค่ะ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆ นี่กสิวินแหน่จักหน่อย นี่ล่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องกับผ้ายางเที่ยวยางชมแล้วจังใดจังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเนาะ ฝากไว้น้ำอ้อมกอดอ้อมแขนพี่น้องในเด้อค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝนตกค่ะสวัสดีค่ะ